สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่แปดนะคะ วิ่งสามนะคะ แล้วก็รูดสองนะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งสาม แล้วก็รูดศูนย์นะคะ สำหรับเจ็ดนะคะ แอดจะให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ สามนะคะ สามแม่ก็จะให้สามศูนย์ศูนย์สาม สามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็สามแปดแปดสามนะคะ ศูนย์นะคะ แอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับเจ็ดนะคะแอดก็จะชอบ เจ็ดสี่ กับเจ็ดสองนะคะ เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับสามนะคะแอดก็จะชอบสามศูนย์ สามศูนย์กับสามสี่นะคะสามเจ็ดกับสามแปดก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ สำหรับศูนย์นะคะแอดก็จะชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้านะคะ ศูนย์สองกับศูนย์หกก็เป็นตัวรองเช่นเคยนะคะ ลองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้เจ็ดเจ็ด สามสาม ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ห้าห้านะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ แปดเจ็ดสอง ศูนย์สามสี่ ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็เจ็ดสามศูนย์นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะประจำงวดวันนี้นะคะ ก็จะมีเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด สามศูนย์ศูนย์สาม สามสี่สี่สาม ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ สามสามนะคะ สำหรับชุดเบิ้ลนะคะดึงมาเป็นตัวเด่นนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ